อย่างนี้ <laughs> อย่าตัวช่วยเลย ระวังแน่โอ้นะ
บ่เข้าปานใดนี่ บ่เข้ามือเจ้าของ
นั่นแต่ออดใส่มีดเป็นยังวะคนใส่มีดเป็นเนี่ยมันได้อยู่แล้ว เบิ่งจากปอกบักพร้าวแล้ว
เมื่อ
เออนั่นแหละนุ่นๆนั่นแหละ
แม่นบ่
เออแม่น
ว่านี่มันเป็นอันนี้ เนี่ยมันจะมีสามทางมันจะแบ่งอันนี้ ถ้าเจ้า
โอ้เบิ่งหัว
เบิ่งหัวมันจะเป็นยิ้ม
เลี้ยงได้บ่
สับสองเทื่อแต่ว่า
อย่าไปเกทางนี้มี
ฮะ
เกทางก้นซักส่งเทื่อคือเราคนน่ะ เออ เอาอย่าห่วงเลย เอาแล้วครับเลย
โอ้บ่ซับยากอยู่ดิเนี่ย
โอ้ย ต้องหา
แต่ก่อนเฮ็ดหยังอาชีพแต่เป็นวัยรุ่นน่ะ
เคาะรถ
โอ้มือเพิ่นเลยนิ่ง มือประคองพวกของพวกนี้ได้อยู่แล้วติ บ่ได้มีอาชีพแบบ ฟันมันรับจ้างอิหยังเป็นซั่นบ่
บ่
หรือบ้านเป็นเคียงหมูสับขาหมูซุมื้อ แม่นอยู่ดอกเคาะรถก็ต้องใส่ค้อนเนาะใส่ค้อนก็ซ้ำมีดอะเนาะ
โอ้ยแห้งสักใดก็ได้
บ่เป็นมาแต่นั่นดอกหากันมาสาวบางปีไก่นี่ดอกนี่ก็ได้
โอ้ บ่เป็นดอกนี่ บ่คือ
โอ้บ่ทันรู้วิธีซื้อแต่ว่าการใส่มีดน่ะผ่านแล้วน่ะ
คัดไปปอกไม่ได้นะ
อันนี้มักตาลครับ พ่อค้าซูชิเพิ่นไปขายเอาบักตาล ลูกตาลมานะครับเปิดท้ายขาย อันนี้พ่อค้าบักพร้าวดอกนี้ครับมาลอง เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งของแท้เพิ่นเฮ็ดจังได
มันแพงให้แล้วมาปอกลงเบิ่ง
โอ้บ่ได้ดอก
เอาไลฟ์สดให้เราเลยจะด้วยคนฟลิปเข้ามาเลยแหละ
โอ้ยมาทันวะ
แก
ไลฟ์สดได้เลย
มันนี่แกขนาดนี้
บ่เป็นบ่เป็น
ถึงดวนมาเลยไม่หรอ
ปอกไปมันก็สิได้เองหั่นล่ะ
เราว่าโอ้ข้างหลังได้อดเลยดีกว่า
มันบ่ออกเลยเหรองัดดอก
มันกันออก
พูดมืออาชีพพูดมืออาชีพนั่งเบิ่งอยู่พูดมืออาชีพ
บ่
มาแน่จักบาทแน่มาสับให้เบิ่งแน่
อุ้ยอย่าว่าหัก
พูดมืออาชีพมันนั่งเบิ่งอยู่พูดมืออาชีพ
สับให้เบิ่งจักบาทแน่ สับให้เบิ่งจักบาทแน่
เราขายตั้งหลายปีด้วยน่ะ
ปึ๊บปึ๊บจักบาทแน่เนี่ย
มาซับให้มันเลี้ยงบาทเนี่ย
มืออาชีพเนาะข้างใน
คนค้าบักตันจะว่าจะปีด้วย
ตาลนี่นะมะพร้าวนี่นะ
มันเลยมาฝากอันนี้คือมาฝากทุเรียนมันเลยเศร้า
แม่งคือมุนไอ้แง่อยู่บัดนี้
ออกแล้วครับ
เอาได้ยี่ดอก
ได้อยู่ ยังรักเลย
แยกออกมา
เออแม่นได้หัน นิ้วโป้เนาะโตห้องได้เด้อ
สับได้ได้เงี้ยค่ะ
สับม่วน
ใช่ครับเบิ่งหมองใดครับอันว่าเม็ดมัน
นี่มันจะเป็นแยก เรียง
มามา
อ๋อ
ไม่มีสามยิ้มเลย
บอสหน่วยเดียวนี่มันวุ่นปัดนะเตะเฮ็ดละดิ
มืออาชีพคุณมืออาชีพ
ฟันหัวดวนหัวอย่างไม่ละดิสัตว์ที่ดวนสัตว์
เซียน
มึงได้วุ่นเถอะเจ้ามันยังใส่ที่สั่ง
ยับขึ้นอีกยับขึ้นอีก
ฮะ
ยับขึ้นอีกเออนั่นแหละเออนั่นแหละ
บ่ โอ้
บ่แม่นฟันสิแม่
เป็นจังได
ฟันเข้ากันจังซี่
บ่
ยับขึ้นเออ
ฟันเสียเสีย
เออนั่นน่ะฟัน
นี่แหละคนสอนก็เลย
เออนั่นน่ะ
อืม
เออ ให้มันดังปอกกัน
นั่นแหละพอก่อน
โอ้ย ฟันบ่แม่นเว้ย
ย่านมือเจ้าของไว้นั่งนี่เลย
นั่นแหละ ได้แล้วงัดมัน
โอ้ บ่ได้เด้อ
ฟันคางบ่นี่ฟันคางก่อน เออโอ้ยฟันลงแห้งได้แม่กะว่ามันโยโย่ไปนี่แม่ มันดังเปาะค่อยๆนะ
โอ้ งัดบ่ออก
ไงบอกย้อนบ่ขาด เบิ่งเบิ่ง มา
บ่คือบ่คือบ่คือ
นะเออเอาให้อาจารย์สอน
เออนี่มันคือ นี่ฟันไหนมันกลายว่ามันดังจังซี่นะ ให้มันดังเปาะกันนี่เขาก็กาวจะลงแห้ง นี่มันมุนเลยตัวนี้
เอาก็จะว่ามัน วุ้นเร็วก็จะว่า
มุนเลยตัวนี้ มุนแล้ว กาวให้มันดังเปาะ
อ๋อ
ให้กระโปรงแตกคือบอกเข้าเห็นไหมเห็นบ่
เออ
เห็นบ่นั่นเลย กี่โมงคอยกี่โมง มือมันเหลว ไปเรียกมันเขานี่
โอ้มันเป็นคือกระโปคือเพิ่นว่า
มือเขามันเหลวไว้
โอ้ในห้องเผาแล้วเนี่ย
เออ
ยามมันสุกมันก็สิเป็น
เออนั่นแหละฟันเพิ่มแล้วก็ฟันเออนั่นแหละ
ใยนะโมนี่เขาจะก็คั่นเอาเด้คั่นเอาหน้าคั่นไอ้
เอาออกไปเกียกายว่ามันออกจาก
เนื้อมัน นี่เนื้อมัน
อ๋อ
กันตัวนี้
เออมันสิเป็นเนื้อมัน
นี่แต่ว่ามันสิเป็นคือกระโปอีหลีน่ะ
แม่นบ่
คือกระโปรงเข้านี่ไหม
โอ้
ให้มันดังเปาะเพื่อเศร้าสับเลยไปเดี๋ยวมันก็สับสักทาง
ต้องให้มันทะลุอันนั้น มันเป็นคือกระโปอีหลี
เป็นคือกระโปรงเข้านี่แหละ
แข็งโปกเลย
วางมือวางนี่อย่าเห็นสั่นอย่าเห็นสั่นมือ
กระโปหุ้มเม็ด
ซับทางซับทาง นี่เบิ้งเบิ้งกานี่
โอ้
นี่กานี่นี่นี่กานี่ได้นี่นี่
แล้วด้านข้างมันงัดออกเลยเด้อเนาะเป็นใย
จึบ จึบกาว่าตามันนี่เออนั่นแหละเออนะ เออ
บ่ อืม
นี่ครับ
ไปเบิ่งหยังฟันมาก็ไปเบิ่งหยัง ไม่ได้บ่
มันเฮ็ดค่อยๆอย่างเด้อันทาง
บ่แพงแม่ก็เขาเจ้า
ข้างเนาะ
มาได้แต่ละหน่วย
เอา
คือไว้ที่สัตว์
ออกง่ายแท้ซะ
ว่า
ของแต่ออดคือเฮ็ดลงตักเลิกซะนะ
เอาตัวออดก็มา
ทั้งหลังเห็นไหมของเพิ่นบ่ได้เฮ็ดลงเลิกได้เห็นไหม
เอาเฮ็ดไหมดู
เอา
เอามันก็อยู่ตื้นๆอย่างนี้ล่ะ
เออเอาตัวออดมาหมุนปานที่
เอา
เอาเขาจะคือพาไงถึง
กันบัดนี้
โอ้
เออ
นี่เห็นว่านี่เบิ่ง
เพิ่นบ่ได้เอาลงเลิกเด้หันแต่ออดแค่เอาลงเลยอันนั้น
นี่มันจะอยู่นี่เห็นว่านี่ นี่เห็นว่ามันจะอยู่นี่นี่นี่ตานี่อยู่นี่ กาวบ่ดิ
ตาอยู่นี่นี่เห็นปะ
อืม
เซแต่ออดมันเป็นทางบ่
นี่เลยจากแล้วเนี่ยตาหนึ่ง
นี่สามทางนี่เห็นบ่นี่นี่
โอ้
ตามทางนี่
เห็นว่าสามทางนี่เห็นบ่
บ่ได้เบิ่งนู่นๆเลยเบิ่งทาง
อันนี้ตาหนึ่งกันบ่นี่
โอเค พี่เบิ่ง นี่เห็นบ่นี่นี่ตาเราอยู่นี่ นี่สามที่
มีหน่วยใหญ่กว่า
โอ้ให้มันรู้สึกว่ามันทะลุแล้ว
กะว่ามันเปาะ เออสาบข้าวนะเห็นบ่
ยังไง มีเจ็บนอนอ่ะ แกมัน
มันลงมาต่ำกว่าตัวนี้
โอ้คันเลิกโพดมันออกเบิดเม็ด มันบ่ออกแต่ฝาเทิง
เนี่ย บ่ได้ฟันโดนเลย เห็นว่าผมมันเลิก
บอกแค่เขาบอกเผา
ว่าผมมันเลิกมันเป็นที่
บ่คัน บ่ คันเลิกคันเลิกหลายมันเป็นจังซั่นตัวน่ะแสดงว่า
เอานี่ นี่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 เห็นบ่นี่อยู่นี่เห็นบ่นี่
ไอ้รอบแรก
ตามตาก็ฟันจังซี่ เอานี่มาฟันนี่ มันเป็นห้อยเลยนี่นั่น นี่เดี๋ยวมันแตกเห็นบ่
อ๋อเสียงปรอกมันบ่ได้ลงเลิกนี่หว่า
อืม
คันลงเลิกมันออกเบิดเม็ด
เอานี่ นี่ฟันคือนี่แล้วนี่ นี่นี่
ต้องให้มันออกแต่ฝาเทิง
เออกลายว่ามันดังป๊อก
แต่ออดจับมีดคือว่ะคือจะไปหนาวะ
คือหยัง
คือ
มันแตกเดียวทั้งนี้
แม่นบ่
เครื่องขาง เครื่องขางมันดังป๊อก
ใส่มีดถนัดอยู่
ฝนมันเจอไหนจากฝน
เออเห็นบ่
อ๋อเขาออกฝาบน
ผู้ใดตัวมัน
เขาท่าเขาท่า
เอาที่ถอดออกมาไง